อ่ะ ครับสวัสดีครับมีเจอมาครับวันนี้เราทำการดัดแปลงนะครับ ใช้ พัดลมอ่า สองร้อยสิบโวลต์นะครับ ที่แปลงเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่าจะมาแปลงใช้กับระบบไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ใช้แบตนะครับ อันนี้เป็นอ่าใช้ เอ ซี อยู่ พอดีระบบอ่า ไอ สองร้อยยี่สิบมันมีปัญหานะครับ มันอินเวอร์เตอร์กินกินไฟนะครับ ก็เลยจะแปลง พัดลมมีแบตแล้วแบตเสื่อมแล้วด้วย แบตตัวที่มากับเครื่องนะครับของ SKG นะหรือว่ายี่ห้อนี้ เอส เอส นะครับ อันเดียวกันนะครับ
แม่นบ่ได้
เหมือนกันนะครับ
สร้างเลยสร้างไปเลย
แม่นมาหลายด้วย
คือว่า
เดี๋ยว
เขาว่าเขาสร้างไปแล้วไม่ไหว
นะ อ่ะก็แกะแล้วนะครับอ่าอย่าร้องครับ
เอามึงจะไปกับกูบ่เนี่ยจะป้า
แบตนี่จะเป็นหกโวลต์นะครับ
ว่ามันยังนอนแล้วไว้ไป
ไป
นี่นะ
มันไม่ไปหรอ
เอารถพาค่อยไปเจ้าค่อยขี่อย่างไป
เอาแย่เราไปแล้ว
แบตหกโวลต์นะครับ
เนาะเราเพื่อ
ฝนตกก็จะ
ยี่สิบ แอมป์อาวนะ
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบ
อีแม่น้ำมันให้
แต่เราอยู่ข้างนอกเลยบ่เอานะ
สี่
เก็บมันก็ไปแล้วก็ไปเนี่ยที่บ้านเขา
สี่จุดห้า แอมป์อาวนะครับ ยี่สิบ เอช อาร์
ไป
นะครับ
ไอ้เต้า
เดี๋ยวขอเลือกกัน นี่ถอดแบตออกเลยนะครับ แบตเสื่อมแล้ว
มาไป เออหัวแข็งนะ
ไม่สำรองแบตแล้วนะครับ เดี๋ยวถอดก่อน คันสิไปนี่ก็ซ่อมนี่อยู่เนาะก็โอเคนี้
สร้างเอ่อ
มันจะมีปลั๊กนะครับ
ให้ให้สร้างไฟให้ลูกมาเรื่องเสียงไว้นะ
อืม ตัวนี้สายตัวนี้นะฮะ พี ซี ซี ตัวนี้นะ พีซีลบ
รถจะไปมาที่เจ๊เจ๊
บวกนะครับ ตัวนี้ไปต่อ
นี่แก
สิบสอง โวลต์เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้มัน เก้า โวลต์ได้ เก้า โวลต์ได้ สิบสอง โวลต์ได้นะฮะ
ยกก่อนทำไม
เอาก็รถเอา
เออเอาก่อน
ตัวนี้ก็
ทุกเดียวเอามาเจ็ดแก้ไม่มา
ถอดนี่ออก เดี๋ยวบักกีสายตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เอา เดี๋ยวเอาไดโอดสองตัวนี้อยู่ตรงนี้มามาใช้ มันจะมีไดโอดอยู่นะเดี๋ยวอ่ะพร้อมแล้วนะครับ switching นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาอ่า capacitor ตัวนี้มาต่อหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้พันไมโครสิบหกโวลต์มาต่อกับไดโอดที เอาไดโอดสองตัวนี้มาใช้นะครับ ไดโอดชาร์จกับไดโอดใช้วงจร แผงไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวถอดออก ไดโอดจะมาใส่กั้นไฟนะ ระวังบวกลบนะครับ ตัวนี้ กั้นกั้นแรงไฟ แล้วก็บักกี้แป๊บหนึ่งครับ ไม่สะดวกมือเดียว เดี๋ยว ต้องเปิดอินเวอร์เตอร์เสียบหัวแรงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เปิดนี่ ใช้ switching นะ พอดีมันกินกินไฟมากนะครับ โอเค ก็เลยแบตพัดลมตัวนี้เสื่อมแล้วด้วย อ่ะ นี่ก็ถอด ไดโอดมานะ แล้วก็เข้าปลามาสองตัวนะครับ เดี๋ยวบักกี้กัน ตอนนี้ไอตัวไฟนี่ก็เตือนปี๊บๆนะ กดไม่ได้นะ
อ่ะเขาจะดึงไปก่อน
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวบักกีแป๊บนึงนะไม่สะดวกมือเดียวต้องรีบทำเดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะหมด
พ่อผมไม่ห้าร้อยก็ไหน มันเบิดไปสองพัน เบิดไปสองพันสาม
นี่นะครับถอดมาแล้วนะครับแผงสวิตชชิ่ง
เออรู้อยู่ ได้นี่นะ
ออกนะครับแบตออกนะครับรื้อออกให้หมด
ไปแล้วว่า ค่าเบียร์ใหญ่นะ
ตัวนี้จะใส่นี่นะ
แปดร้อยสาม
แอโนดแคโทดนะกันไฟบวกไฟลบนะตอนนี้เอามากันไฟนะไม่ให้
ที่ไปกับกันเลย
เวลาเสียบปลั๊กผิดก็ไม่ให้เข้าวงจรนะครับ
คือว่าไปแล้วว่าค่อยมาเอาเบียร์สองเทื่อสามเทื่อก็ก็แม่มาเอาสองพันบุญบั้งไฟก็มาเอาเพราะบุญบั้งไฟค่อยไปเล่นงานค่อยใกล้ๆก็ค่อยหนามเราก็ไม่ได้ไปเล่นบุญบั้งไฟเลยทีนี้เขามาสิตัว
บังคับให้ บวกเข้าบวก ลบเข้าลบนะครับ เดี๋ยวบักกีนี่
ถ้ามาเอาเพื่อเดียวประสบการณ์เพื่อล้างเนื้อกับอัน
นะครับ เดี๋ยวไดโอดใช้นี่นะฮะ
แข่งขันประวัติบอกว่าสิตัว
ตัวนี้บวกบวกใช้นี่
เป็นกับเป็นมันคือกันเนาะ
อธิบายให้เข้าใจตรงนี้เรา
ตัวนี้ลบนะครับ
เองนะ ต้องมาเอา
ก็หันไดโอดให้ถูกนะลบก็ทางนี้
สองเพื่อสามเพื่อมาบุญบั้งไฟก็ได้เอาเบียร์จากข้างหลังเอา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 เบียร์ไปเลยเป๊ะกับเป๊ะคือกัน
ด้านนี้ แถบอยู่ด้านนี้นะครับ ต่อแล้วนะครับ นะครับไดโอด หันไปทางนี้นะแถบบวกแถบขาวไปทางบวกนะครับ ส่วนตัวนี้ เมื่อกี้ตรงนี้นะ ดี ซี ลบนะครับ แถบลบแถบแถบขาวขาวนะมาทางนี้ แล้วก็บักกีดำนี้ ตัวนี้ก็เดี๋ยวใส่คาปาหนึ่งตัวนะใส่บวก
ไอ้ไม่เชื่อยากันนุ่งเจียเนี่ยไอ้
อ๋อตัวนี้ไม่ได้โอเคตวนี้ใส่บวกใส่ลบตรงนี้ไม่ได้ต้องใส่ตรงนี้
กัดัเจีย
ใส่ลบแล้วก็พ่วงบวกเอานะครับ
ไม่ได้เขาซื้อมาไหน
ตรงนี้นะครับ ต้องใส่ตรงขั้วนะ ตรงนี้ก็ใส่ตรงขั้วบวกแล้วก็ต่อขั้วลบเอานะครับ ต่อมันเอา เป็นฟิลเตอร์นะครับ โอเคครับแล้วก็ ตัดสายสีดำตัวนี้นะพ่วงขั้วลบนะครับมานี่ แล้วก็บวกนี้ก็ตัดกับพันเทปเอานะครับตัวนี้ชาร์จแบตไม่ได้ใช้ละ ตัวนี้ก็เสียบ ปัก อ่า เอ ซี ล่องนะครับใส่ เอ ซี ล่องเอา นี่นะครับสายนี้
มีตัวเงินตาเมื่อตาเมื่อวานนี้
ถ้าเสียบผิดก็สลับปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะ
เราเปลี่ยนน้ำเราเราเราเปลี่ยนน้ำเขาหนึ่ง
เสียบด้านหลังนะครับ ลองเปิดดูก่อนนะครับ เราวัดไฟดูกันนะครับอันนี้ นี่อันไหนก็ได้นะสิบสองโวลต์ ต่อเป็นปลั๊กสิบสองมาแล้วนะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดเก้า เจ็ดนะครับ มาจากแบตเตอรี่ลูกนู้นนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ สายสั้น
อะไรจะให้มันซ่อน
สายจะสั้นนิดนึงตรงนี้ ดูไฟแดงถ้าไฟแดงติดก็แสดงว่าตรงนะครับ ก็เปิดนะครับ โอเคก็นี่ สอง สายกดนี่นะครับ ใช้ได้นะครับ
ตัวนั้นเป็นไฟแดงตาย
โอเคแล้วก็ตัวนี้ ปิดกัน
มันไฟแดง
เปิดไฟนะครับเปิดไฟได้ด้วยนะครับหลอดไฟ โอ เค
อย่างเลย
ไม่ทางแล้ววันนี้นะ
เขียนว่าเก้าโวลต์นะนี่มาลองต่อสิบสองโวลต์ลองเก้าแล้วไฟตกนะครับ
เอาหลักไฟนี่ซื้อมาอีกวันเลย
โอเคใช้ได้นะครับ
แล้ว แล้ว
ก็เป็นระบบสิบสองโวลต์แล้วนะครับตอนนี้
แม่จะเรียน
แบตไม่ต้องชาร์จนะครับก็ไปเสียบตรงได้เลย
วันที่ไปมา
เดี๋ยว
เรียนบอก
นี่แจ้งแจ้งให้ได้
ดูกระแสแอมป์นะครับกิน
ก็ก็ซื้อมากับตัวนี้ตัวเนี้ยตัวนี้น่ะ
กินเท่าไหร่นะ
เอออันนี้มีตัวกล้องมันนะตัวตัวเนี้ยตัวนี้
โอ้ยไงมันไงมันบ่ไหล
ตัวนี้นะ
เปลือง อยู่ไฟ
เพราะมันอันเดียวกันเนี่ยซื้อมาอันเดียวกัน
กินกินไฟกินไฟมันนี้จับแอมนะครับเฉพาะสายที่มาปลั๊กนะครับ อันนี้พัดลมอยู่หนึ่ง
เนี่ยร้อยยี่สิบเก้านะเอาแม่ตัวนี้แหละที่ค่อยซื้อมานะ
หนึ่งจุดหกสามแอมนะครับ
เนี่ยตัวรอดรุ่นนี่นะ
กระแสไฟแอม
มารู้ละ
เขาเอามาให้ตัว
นะครับนี่ก็
ไปไปสองก็
ตัวนี้ก็ปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ
ไปแล้ว
ไม่ได้ใช้นะฮะตัวนี้ มีปัญหากินไฟเยอะนะครับ
เตรียมไปน้ำ
ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์
มีแล้วรู้อันนี้มีต้องมีแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ
ไปแจงจะไปเส้นป่าครับ
โอเค ดัดแปลงนะครับพัดลมสองร้อยยี่สิบนะครับพอดีเป็นวงจร switching แล้วก็มอเตอร์เป็น ดี ซี นะครับ ก็สามารถดัดแปลงได้ทั้ง น่าจะเป็น เอช อาร์ เอส เอส แล้วก็
แจงใส่ป่าได้นะ
นี้เป็น เอส เค จี กับหัวกับหางนิดนึงนะครับ
แต่หน้าเอาตัวมาใส่คน
ก็ดัดแปลงได้ทั้งสองตัวนะครับ
ว่านะ
จะเปิดตัวนี้นะครับ ถ้าขึ้นชาร์จก็คือตรงนะครับ ถ้าถ้า ถ้าไม่ตรงนะเดี๋ยวต้องมาสลับให้ดูนะครับ ถ้าไฟเดะ หมุนป่ะ อ่า
มันบอกเออ
อ่าถ้าถ้าผิดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ว่าได้ค่าแรงค่าเบี้ยพุทธะโต
หลอด ไฟนะฮะ
เดี๋ยวได้อยู่หรอ
โอเคครับถ้าตรงก็จะประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันสายก็กดตัวนี้นะครับ ผิดตัวนี้ อ่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองกดไฟตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับตัวนี้กับหัวหาหน่อย เอส เค จี